สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาเนาะค่ะบ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะกับการทำเกษตรหนึ่งไร่เนาะค่ะมื้อนี้พาพี่น้องเนาะค่ะมาให้อาหารไก่เนาะค่ะแล้วก็มาเบิ่งอาหารที่เฮาให้เนาะค่ะมื้อนี้เฮาจะมาปรับสูตรอาหารนิดหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าไก่ของเฮาเนี่ยอายุเกือบจะ เอ่อสองเดือนกว่าๆแล้ว นะคะสองเดือนกับอีกประมาณ สองอาทิตย์เนาะค่ะมื้อนี้ เฮาก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันปรับสูตรอาหารของเราเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็น ช่วงที่ให้อาหารเช้าเนาะค่ะของเฮาเนาะค่ะ อาหารของเราก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมต่างๆอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่ ก็จะมีหัวอาหารเนาะค่ะสองส่วนนะคะลำกับปลายข้าวเนาะค่ะ อย่างละหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ข้าวโพดบดข้าวโพดโม่นะคะพี่น้องที่ใส่เป็นข้าวโพดบดหรือข้าวโพดโม่ก็ได้เนาะค่ะอันนี้ใช้หนึ่งส่วนเนาะค่ะอันนี้เป็นส่วนผสมของเฮาเนาะค่ะที่เฮากำลังปรับให้ไก่ไข่เฮาอยู่ตอนนี้เนาะค่ะตอนนี้เขาก็กำลัง เจริญเติบโตดีอยู่แต่ว่าที่ปรับนี่เพราะว่าอยากจะลดต้นทุนนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะลดได้จริงไหมเนาะค่ะเดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กันเนาะค่ะเพราะว่าการที่เฮาสิลดต้นทุนได้บ่แม่นว่าเอ่อค่าอาหารถูกลงอย่างเดียวเนาะค่ะต้องการเจริญเติบโตของไก่เฮาเนี่ยก็ต้องดีนำเนาะค่ะบ่แม่นว่าอ่าวัตถุดิบค่าอาหารถูกลงก็จริงแต่ว่าไก่บ่ใหญ่อันนี้ก็ถือว่าบ่ได้ผลเนาะค่ะอันนี้ก็จะลองมาปรับสูตรดูแต่ว่าส่วนผสมที่เฮาคำนวณคร่าวๆเนาะค่ะก็จะออกมาประมาณนี้เนาะค่ะอันนี้บ่ได้แบบคำนวณตามหลักวิชาการเนาะค่ะคำนวณเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็เราใช้ประจำแล้วก็จากการสังเกตของเฮาในสวนเนาะค่ะ แล้วก็ อ่าเฮาก็รู้สึกว่าไก่เนี่ยจะกินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวเลยเขาก็จะเบียเนาะค่ะเฮาก็เลยอยากลองเปลี่ยนปรับสูตรอาหารมาให้เขาเบิ่งนำเนาะค่ะจะก็จะกินอาหารดีขึ้นไหมประมาณนี้นะคะเฮาก็เฮาก็ลองสังเกตอยู่เพราะว่าเฮาให้ตาห้ำล้วนๆเนาะค่ะบางทีเขาก็เหมือนจะกินดีอยู่นะ เนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะส่วนที่อาหารเฮาก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะลองเอามาให้ไก่เบิ่งเนาะ เดี๋ยว ค่ะพี่น้องที่เฮาให้ก็ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะให้อาหารแล้วก็เฮาก็จะมีน้ำเนาะค่ะน้ำสะอาดให้แล้วก็มีหญ้าสูตรให้เนาะค่ะ นี่คือเป็นการให้อาหารของอ่าบ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะเฮาก็จะมีเสริมผักเสริม อ่าหญ้าเนาะค่ะแต่ว่าวันนี้เฮาจะมาเว้าถึงอาหารลดต้นทุนคือเฮาเสนอไปตอนต้นเนาะค่ะว่าก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะค่ะว่าจะลดต้นทุนได้จริงไหมเนาะค่ะหรือว่าพี่น้องท่านใดเนาะค่ะมีประสบการณ์เนาะค่ะในการเลี้ยงไก่ไข่ เนาะค่ะอยากจะเข้ามาแนะนำเฮาเนาะค่ะเฮายินดีเนาะค่ะเฮาก็อยากจะปรับสูตรเรียนรู้กันไปเนาะค่ะ ถ้าผู้ใด มีความเห็นต่างจากเฮาเนาะค่ะว่าควรสิปรับใส่หม่องนี้หม่องนี้นะ กะฝากเนาะค่ะให้เขามาคอมเมนต์ให้เฮาเนี่ยเฮาก็จะปรับตามสูตรที่พี่น้องบอกเนาะค่ะแล้วก็ปรับใส่วัตถุดิบที่เฮามีเนาะค่ะอยู่ในสวนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ